ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
อาวุโสเผ่าพันธุ์เทียนมู่ต้องการความช่วยเหลือจากดินแดนร้อยบุปผาดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่านางอาจมีการติดต่อกับดินแดนร้อยบุปผาอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันวัฏจักรท้าพิภพมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและห้วงมิตินอกมหาดินแดนทั้ง10ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงเช่นกัน จึงส่งผลให้เฉินเซี่ยงไม่สามารถติดต่อกลับไปหาผู้คนในมหาดินแดนทั้ง10ได้ ก่อนหน้าเขาทดลองใช้งานกระจกเทพ6วิถีและแผ่นข่ายพลังสื่อสารระยะไกลแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการสื่อสารซึ่งเขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใดกันแน่ นางติดต่อมาว่าอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเมื่อเห็นเกอหยวนเฟยต้องการลุกนั่งเขาก็ช่วยพยุงเกอหยวนเฟยขึ้นทันที เกอหยวนเฟยยื่นส่งตราหยกชนิดพิเศษให้กับเฉินเซี่ยงครั้นจึงกล่าวว่าภายในนี้มีข้อความลับของท่านอาจารย์อามีเพียงเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถอ่านข้อความลับของนางได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าจากนั้นจึงเริ่มการปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะพบเห็นข้อความของอาวุโสเผ่าพันธุ์เทียนมู่ ปรมาจารย์วัฏจักรท้าพิภพมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ส่งผลให้ข้าสูญเสียการติดต่อกับอาณาเขตชั้นเทพและดินแดนนอกวัฏจักรท้าพิภพ ปัจจุบันอาณาเขตชั้นเซียนถูกตัดขาดกับห้วงมิติอื่นข้าสันนิษฐานว่ามันเกิดจากมหาวงชะตาท้าพิภพที่ข้ามผ่านความทุกข์ตรมจึงส่งผลให้สามารถควบคุมวัฏจักรท้าพิภพได้มั่นคงยิ่งขึ้น ห้วงมิติของอาณาเขตชั้นเซียนอาณาเขตชั้นเทพและอื่นๆถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงสิ่งนี้สามารถป้องกันการรุกรานห้วงมิติต่างๆได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามร่างแยกวิญญาณของข้าเสื่อมถอยพลังลงทุกขณะข้าไม่อาจสื่อสัมผัสถึงจิตวิญญาณและกายหลักได้แล้วซึ่งเผ่าพันธุ์เทียนมู่กำลังเตรียมหาวิธีรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้ เผ่าพันธุ์เทียนมู่ขุมกลางปรังปรำจำอยู่ในอาณาเขตชั้นเซียนและยังมีบางส่วนอยู่ที่ดินแดนร้อยบุปผาหากตัวตนนี้ของข้าเสื่อมสลายแต่เชื่อว่าคนอื่นๆจะสามารถดำเนินภารกิจให้ลุล่วงได้ตามเป้าหมาย ปรมาจารย์พวกเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวัฏจักรท้าพิภพจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดในอนาคต ดังนั้นท่านจะต้องระวังตัวให้มากที่สุด ข้อความที่อาวุโสเผ่าพันธุ์เทียนมู่ทิ้งไว้ยังมีอีกมากมายเฉินเซี่ยงที่ได้อ่านข้อความเหล่านั้นก็รู้สึกสับสนและประหลาดใจไม่น้อย จู่ๆเขาก็ฉุกคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ของกวนหญิงก่อนหน้านี้นางบอกว่าตระกูลกวนมีเรื่องบางอย่างดังนั้นนางจึงไม่สามารถมาหาเขาที่นิกายต้ากวนได้ ดูเหมือนว่าระยะนี้เขากับกวนหญิงจะไม่สามารถพบเจอกันได้นั่นหมายความว่าเขาไม่จำเป็นต้องกลั่นปรุงเม็ดยาเกสาด้วยความเร่งด่วนอย่างไรนัก หากกวนหญิงไม่สามารถมาพบเขาได้ก็มีความเป็นไปได้ว่าห้วงมิติทั้งหมดในวัฏจักรท้าพิภพมีการทบทวีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการเดินทางจากมหาดินแดนท้าพิภพมายังอาณาเขตชั้นเซียนสมควรไม่มีปัญหาเหมือนกับการเดินทางระหว่างดินแดนอื่นๆเฉินเซี่ยงเชื่อเช่นนั้นเพราะว่ามหาดินแดนท้าพิภพเป็นที่สถิตของมหาวงชะตาแห่งวัฏจักรซึ่งมันมีกฎพลังที่จำกัดหลักฐานพลังเอาไว้และเงื่อนไขนั้นก็คือการทะลวงระดับสู่ขอบเขตเซียนจะทำให้ถูกย้ายมาที่อาณาเขตชั้นเซียนทันที สำหรับการที่เฉินเซี่ยงทะลวงระดับสู่ขอบเขตเซียนแต่ไม่ถูกเคลื่อนย้ายมาที่นี่ก็เป็นเพราะเขาอยู่เหนือข้อจำกัดในมหาดินแดนทั้ง10นั่นเอง เมื่อยายทวดกวนหมินทำการเก็บตัวบ่มเพาะพลังขณะที่กวนหญิงไม่สามารถมาพบเฉินเซี่ยงได้ก็เท่ากับว่าเขาสูญเสียสองผู้ช่วยที่แข็งแกร่งไปเป็นเวลาชั่วคราว อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงไม่ได้รู้สึกกังวลอย่างไรนักเป็นเพราะเขายังมีตู้ไห่และกลุ่มคณะของหวังเทียนเวิน เฉินเซี่ยงขบคิดเกี่ยวกับข้อความของอาวุโสเผ่าพันธุ์เทียนมู่ก็ฉุกคิดถึงความเป็นไปได้อีกประการหนึ่ง หากขุมกำลังในอาณาเขตชั้นเซียนขาดการติดต่อกับขุมกำลังหลักในอาณาเขตชั้นเทพมันก็เท่ากับการแยกตัวเป็นเอกเทศ ยกตัวอย่างเช่นผู้มีอำนาจสูงสุดของขุมกำลังพระวิหารแห่งสวรรค์ในอาณาเขตชั้นเซียนจะไม่ได้รับคำสั่งจากเบื้องบนของพวกมันอีกต่อไป เมื่อถึงเวลานั้นมันก็สามารถสั่งการขุมกำลังได้ทุกอย่างตามแต่ความต้องการของตนเองหรือกลุ่มคณะ มีความเป็นไปได้ว่าอาณาเขตชั้นเซียนจะต้องตกอยู่ในความโกลาหลเนื่องจากขุมกำลังมหาอำนาจอาจก่อสงครามเพื่อแย่งชิงอาณาเขตและทรัพยากร ในอดีตขุมกำลังหลายฝ่ายต่างได้รับการสนับสนุนทรัพยากรจากขุมกำลังหลักในอาณาเขตชั้นเทพแต่หากไม่ได้รับการสนับสนุนขุมกำลังหลายฝ่ายก็จำเป็นต้องรวบรวมทรัพยากรให้มากขึ้น ความเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรท้าพิภพเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวจริงๆเฉินเซี่ยงพึมพำกับตนอืมมแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายสำหรับข้าซะทีเดียว เฉินเซี่ยงคิดเช่นนั้นเพราะอย่างน้อยเขาจะสามารถเก็บตัวบ่มเพาะพลังอยู่ในอาณาเขตชั้นเซียนได้อย่างต่อเนื่องและต่อให้เผ่าพันธุ์ดวงชะตาจะรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่แต่พวกมันจะไม่สามารถเล่นงานเขาได้ง่ายนัก ท่านลุงเกิดพักผ่อนก่อนอีกไม่กี่วันท่านก็หายดีแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากท่านหายดีแล้วท่านจะต้องระวังตัวให้มากข้าเชื่อว่าแม่ของเกิดชิวถงจะไม่จบเพียงเท่านี้ เกอหยวนเฟยพยักหน้าเสี่ยวเฉินข้าต้องขอบคุณเจ้าจริงๆหากไม่ได้เจ้าช่วยเหลือก็เห็นทีว่าข้าจะต้องตายในห้องขังเป็นแน่ ด้วยความยินดี เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เฉินเซี่ยงเดินออกจากห้องของเกอหยวนเฟยพลางขบคิดว่าเขาจะต้องทำเช่นไรในสถานการณ์ปัจจุบัน จากที่เขาคาดเดาก็มีความเป็นไปได้ว่าอาณาเขตชั้นเซียนจะเข้าสู่ยุคโกลาหลในไม่ช้าและด้วยการที่นิกายต้ากวนมีกลุ่มอำนาจหลายฝ่ายจึงมีโอกาสเกิดศึกสงครามภายในนิกาย เฉินเซี่ยงต้องการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงคิดจะไปพูดคุยกับตู้ไห่ เมื่อรู้ว่าเก่ออยู่เมิ่งและฝูหยวนหยวนจะอยู่เฝ้าเก่อหยวนเฟยที่เรือนพักฟื้นเฉินเซี่ยงก็ปลีกตัวไปหาตู้ไห่ทันที ปัจจุบันตู้ไห่กำลังเพาะปลูกสมุนไพรอยู่ในสถานที่ลับชั้นใต้ดิน ท่านปู่ตู้หากการเชื่อมต่อระหว่างอาณาเขตชั้นเซียนกับอาณาเขตชั้นเทพถูกตัดขาดท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอาณาเขตชั้นเซียน เฉินเซี่ยงกล่าวถามทันทีที่พบตู้ไห่ เมื่อได้ยินคำถามของเฉินเซี่ยงตู้ไห่ก็เปลี่ยนสีหน้าเล็กน้อยเสี่ยวเฉินทำไมเจ้าถึงถามเช่นนั้น หรือว่ามันเกิดขึ้นแล้ว มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเกิดขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง หากเกิดเรื่องแบบนั้นอาณาเขตชั้นเซียนจะต้องปั่นป่วนวุ่นวาย ตู้ไห่กล่าวการที่อาณาเขตชั้นเซียนมีสถานการณ์ค่อนข้างสงบก็เป็นเพราะขุมกำลังหลายฝ่ายอยู่ใต้อำนาจขุมกำลังหลักที่อาณาเขตชั้นเทพ ดังนั้นขุมกำลังที่อยู่ใน อาณาเขตชั้นเซียนจึงไม่ได้ก่อศึกสงครามต่อกัน เฉินเซี่ยงพยักหน้าประเด็นนี้เป็นสิ่งที่เขาสามารถทำความเข้าใจได้ เมื่อถึงเวลานั้นนิกายต้ากวนจะได้รับผลกระทบหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม นิกายต้ากวนจะได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม เนื่องจากดาวหยวนเหนือเป็นสถานที่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองแห่งอาณาเขตชั้นเซียน ตู้ไห่ขมวดคิ้ว เห็นทีพวกเราต้องรอดูว่าบรรพบุรุษนิกายต้ากวนจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร นิกายต้ากวนจะมีศึกภายในใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับประเด็นนี้ เพราะหากมันมีสงครามชิงอำนาจเขาก็ไม่อาจพักอาศัยอยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัย ใช่ ถึงแม้นิกายต้ากวนจะมีศึกภายในแต่เจ้าไม่ต้องกังวลเพราะตำหนักโอสถค่อนข้างปลอดภัย ตู้ไห่หัวเราะต่อให้มีการรบราฆ่าฟันกันอย่างไรแต่น้อยคนจะกล้ายั่วยุผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาต้องไม่ลืมว่าศึกสงครามจะยิ่งทำให้เม็ดยาขาดแคลนและเป็นที่ต้องการมากขึ้น ถ้อยคำของตู้ไห่ช่วยให้เฉินเซี่ยงค่อนข้างสบายใจ หลังจากนั้นเขาได้เดินทางออกจากตำหนักโอสถเพื่อกลับไปยังโรงเตี๊ยมวังมังกร ปัจจุบันตำหนักมนตรามีการเรียกตัวสมาชิกให้เข้าร่วมการประชุมในวาระสำคัญทว่าหวังเทียนเวินไม่ได้เรียกเฉินเซี่ยงเข้าร่วมการประชุมเพราะเฉินเซี่ยงเป็นสมาชิกที่มีความพิเศษ แม้จะไม่ได้เข้าร่วมการประชุมแต่เฉินเซี่ยงก็คาดเดาได้ว่ามันสมควรเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เมื่ออาณาเขตชั้นเซียนถูกตัดขาดกับอาณาเขตชั้นเทพความวุ่นวายปั่นป่วนจะค่อยๆเกิดขึ้นด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงเตรียมการเก็บตัวบ่มเพาะพลัง หลังจากมาถึงโรงเตี๊ยมวังมังกรเฉินเซี่ยงก็แจ้งไปยังเฒ่าแก่ร่างท้วมว่าจะเก็บตัวบ่มเพาะพลังหากไม่มีเรื่องสำคัญก็อย่าได้รบกวนเขา เฒ่าแก่ร่างท้วมตอบรับก่อนจะบอกกับเฉินเซี่ยงว่าปัจจุบันมีผู้เชี่ยวชาญหญิงตอบรับการจ้างวานผู้คุ้มกันและนางกำลังเดินทางมาที่นิกายต้ากวนแต่ทว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้น เกี่ยวกับผู้คุ้มกันหญิงในความต้องการของเฉินเซี่ยงเขาหวังเป็นอย่างมากว่าจะมีหลักฐานพลังในขอบเขตหวังเซียนขึ้นไปแต่ทว่าการจะหาหญิงสาวในขอบเขตหวังเซียนมารับงานคุ้มกันย่อมถือเป็นเรื่องที่ยากมาก ปกติแล้วผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตหวังเซียนส่วนมากจะต้องใช้เวลาฝึกฝนมาอย่างยาวนานและหากสตรีในขอบเขตหวังเซียนยังคงรูปลักษณ์หญิงสาวเอาไว้ได้ก็สมควรมาจากการกินเม็ดยารักษารูปลักษณ์ กล่าวคือหญิงสาวเหล่านี้มักเกิดในตระกูลมั่งคั่ง โดยได้รับการสนับสนุนเม็ดยาบ่มเพาะและเม็ดยารักษารูปลักษณ์ซึ่งถือเป็นรายจ่ายจำนวนมหาศาลนั่นหมายความว่าหญิงสาวในขอบเขตหวังเซียนมักไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรแล้วจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้พวกนางต้องมารับงานผู้คุ้มกัน แน่นอนว่ายังมีกรณีอื่นอยู่บ้างและนั่นคือหญิงสาวที่เข้าร่วมขุมกำลังมหาอำนาจซึ่งหญิงสาวเหล่านั้นจะอาศัยความมุมานะของตนเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรส่งเสริมหลักฐานพลังระดับสูงแต่ทว่าบุคคลอัจฉริยะระดับนี้มักได้รับสถานะสูงส่งประจำขุมกำลังก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องมารับงานผู้คุ้มกันเช่นกัน เกี่ยวกับสถานะในขุมกำลังของสตรีที่มีความแข็งแกร่งฝูอยู่หยาสมควรเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดแม้นางไม่ได้มีหลักฐานพลังในระดับหวังเซียนแต่นางก็สามารถทำให้สาวกคนอื่นๆคุกเข่าทำความเคารพนางได้ ฉะนั้นแล้วคงไม่ต้องพูดถึงหญิงสาวในขอบเขตหวังเซียนเสียด้วยซ้ำ เฒ่าแก่ผู้ตอบรับงานคุ้มกันที่กำลังเดินทางมาที่นี่อยู่ในหลักฐานพลังระดับใดหรือ นางเป็นขอบเขตหวังเซียนหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไม่ นางบอกว่าตนเองอยู่ในขอบเขตจุนเซียนแต่ก็สามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญหวังเซียนได้ นายน้อยเฉินต้องบอกเลยว่าข้าพยายามอย่างหนักเพื่อคัดสรรสิ่งดีๆมาให้ท่าน เฒ่าแก่ร่างท้วมกล่าวอันที่จริงด้วยสถานะของท่านในปัจจุบันก็ไม่ควรมีใครกล้ายั่วยุท่านแล้วจะต้องการผู้คุ้มกันที่ทรงพลังไปทำไม เอาหน้าว่าแต่นางไม่ได้อยู่ที่แดนหยวนเหนืองั้นสินะแล้วท่านติดต่อทาบทามนางได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าทำการประกาศไปยังแดนอื่นๆผ่านกิจการในเครือนิกายมังกรชางหลานเฒ่าแก่กล่าวตอบจริงสิข้าจะซื้อสมุนไพรตามความต้องการของท่านแล้วในไม่ช้ามันจะถูกขนส่งมาที่นี่ ไม่เลวทีเดียวเอาเป็นว่าข้าจะเก็บตัวบ่มเพาะพลังก่อน กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็สิ้นสุดการสื่อสาร เขาสงสัยว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจุนเซียนสามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญขอบเขตหวังเซียนได้จริงหรือ หากว่ามันเป็นเรื่องจริงหญิงสาวที่รับงานเป็นผู้คุ้มกันก็สมควรมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ในปัจจุบันเฉินเซี่ยงรู้มาว่าหวังเทียนเวินมีหลักฐานพลังในขอบเขตหวังเซียนระดับสูงสุด ดังนั้นเขาจึงพอจะเข้าใจได้ว่าผู้เชี่ยวชาญจุนเซียนและผู้เชี่ยวชาญหวังเซียนแทบจะไม่มีใครต้องการรับงานเป็นผู้คุ้มกัน เฉินเซี่ยงเข้าเก็บตัวในห้องลับโดยทำการบ่มเพาะพลังด้วยเม็ดยาเซิ่งหลี่ระดับ3ที่ได้รับมาจากตู้ไห่ หลักการบ่มเพาะพลังในขอบเขตมหาเซียนก็คือการบ่มเพาะผลึกเต๋าหยวนยิ่งหลักฐานพลังมีระดับสูง ก็จะทำให้ผลึกเต๋าเหยียนมีความหนาแน่นมากยิ่งขึ้นซึ่งจะส่งผลให้พลังเต๋าหยวนเซียนทบทวีความรุนแรง พลังเต๋าหยวนเซียนของขอบเขตมหาเซียนจะมีเอกลักษณะเฉพาะตัวเนื่องจากผลึกเต๋าหยวนสามารถกลั่นตัวเป็นสะเก็ดผลึกได้ เมื่อสะเก็ดผลึกเต๋าหยวนหลอมรวมเข้ากับพลังเต๋าหยวนเซียนก็จะส่งผลให้พลังเต๋าหยวนเซียนมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าการใช้งานสะเก็ดผลึกเต๋าหยวนมีข้อจำกัดกล่าวคือการกลั่นสะเก็ดผลึกออกมามากเกินไปย่อมทำให้ผลึกเต๋าหยวนมีขนาดเล็กลงและจำเป็นต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว หลังจากเฉินเซี่ยงกลืนกินเม็ดยาเซิ่งหลี่ระดับ3ลงไปเม็ดยาก็ได้ปะทุพลังสรรพคุณอย่างบ้าคลั่ง โชคดีที่กายเนื้อของเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งมากพอ ทำให้สามารถแบกรับพลังสรรพคุณยาที่รุนแรงนี้ได้ เฉินเซี่ยงทำการกลั่นย่อยพลังสรรพคุณจากเม็ดยาเซิ่งหลี่ระดับ3โดยควบคุมให้เข้าสู่ผลึกเต๋าหยวนของเขา ต้องทราบด้วยว่าผลึกเต๋าหยวนของเฉินเซี่ยงมีความแตกต่างจากผลึกเต๋าหยวนของผู้เชี่ยวชาญทั่วๆไปซึ่งมันเป็นเพราะการเบิกเนตรวิธีบ่มเพาะวิถีสวรรค์ ด้วยความพิเศษของผลึกเต๋าหยวนการบ่มเพาะพลังของเฉินเซี่ยงจึงต้องการพลังงานในเงื่อนไขที่สูงขึ้น ผ่านไป3วันเฉินเซี่ยงได้ทำการทะลวงระดับอย่างต่อเนื่องจากเดิมที่เขาอยู่ในขอบเขตเซียนระดับกลาง ปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตมหาเซียนระดับต้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในยามนี้เฉินเซี่ยงพบว่าผลึกเต๋าหยวนสามารถสกัดกลั่นตัวเองเพื่อแยกสะเก็ดผลึกเต๋าหยวนออกมาได้ เมื่อใช้สะเก็ดผลึกเต๋าหยวนหลอมรวมเข้ากับพลังเต๋าหยวนเซียนเพียงเล็กน้อยก็ทำให้พลังเต๋าหยวนเพิ่มพูนปริมาณและความรุนแรงได้ทันตา หากต้องสู้กับเก๋อฟงผิงในปัจจุบันข้าก็สามารถบดขยี้ร่างกายมันได้ด้วยหมัดเดียว เฉินเซี่ยงมองไปยังพลังเต๋าหยวนเซียนที่ควบแน่นไว้ในกำปั้นด้วยสีหน้าพึงพอใจ โดยปกติแล้วหลังจากผู้เชี่ยวชาญทะลวงระดับสู่ขอบเขตมหาเซียนได้สำเร็จก็จำเป็นต้องทำความคุ้นเคยกับการกลั่นสะเก็ดผลึกเต๋าหยวนและใช้มันหลอมรวมกับพลังเต๋าหยวนเซียน อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงไม่จำเป็นต้องเรียนรู้หรือทำความคุ้นเคยแต่อย่างใดเพราะว่าเขาสามารถควบคุมทุกอย่างได้ง่ายดายด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อันแก่กล้า เกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญมหาเซียนระดับต้นหลายคนยังมีการควบคุมไม่ดีพอ จึงทำให้กลั่นสะเก็ดผลึกเต๋าหยวนออกมามากเกินไป ท้ายที่สุดก็ส่งผลให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บ เมื่อนึกถึงเก๋อฟงผิงเฉินเซี่ยงก็สงสัยว่าปัจจุบันวิญญาณเงาปีศาจได้ใช้ร่างกายของเก๋อฟงผิงทำอะไรไปบ้าง หลังจากเสร็จสิ้นการบ่มเพาะลังเฉินเซี่ยงก็เดินออกมาด้านนอกก่อนจะพบว่าวิญญาณเงาปีศาจกลับมาแล้ว ทั้งฝูหยวนหยวนและเกอหยูเมิ่งยังไม่ได้กลับมา ดังนั้นชั้นที่พักจึงค่อนข้างเงียบเชียบ เงาปีศาจเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเก๋อฟงผิง เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม มันตายแล้วฮ่าฮ่าวิญญาณเงาปีศาจกล่าวปนหัวเราะ จากนั้นจึงบอกเล่าถึงวีรกรรมของตนอย่างละเอียดข้าใช้ร่างกายของมันอาละวาดไปทั่ว หลังจากกลับมาถึงนิกายต้ากวนวิญญาณเงาปีศาจในร่างเก๋อฟงผิงก็ได้เตร่ไปทั่ว มันทำการรีดไถทรัพย์สินของผู้ที่อ่อนแอว่าอีกทั้งยังทำการยั่วยุกลุ่มอำนาจหลายฝ่ายรวมไปถึงสมาชิกตำหนักมนตราและสมาชิกตำหนักโอสถ นอกจากนี้มันยังด่าทอฟูอยู่ด้วยถ้อยคำหยาบคายท้ายที่สุดวิญญาณเงาปีศาจก็ได้พาร่างเก๋อฟงผิงบุกเข้าไปอาละวาดในพื้นที่ต้องห้ามก่อนจะถูกฆ่าตายในนั้นด้วยฝีมือของหน่วยรักษาความสงบ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาชื่อเสียงของเก๋อฟงผิงเป็นที่พูดถึงไปทั่วนิกายต้ากวนและแม้แต่แม่ของมันที่เป็นอาวุโสฝ่ายลงทัณฑ์ก็ยังไม่สามารถเรียกร้องอะไรในการตกตายของมันได้ สาเหตุที่ทำให้หลายคนไม่ได้แปลกใจกับการอาละวาดของเก๋อฟงผิงก็เป็นเพราะหลังจากเก๋อหยวนเฟยได้สติเขาก็บอกว่าเก๋อชิวถงและเก๋อฟงผิงใส่ร้ายเขาอีกทั้งยังเฉลยว่าทั้งสองไม่ใช่ลูกของเขาหากแต่เป็นลูกของอาวุโสตระกูลฝู หลังจากได้ยินเรื่องทั้งหมดเฉินเซี่ยงก็หัวเราะอย่างพึงพอใจเพราะด้วยวิธีการนี้ย่อมไม่มีใครสงสัยว่าพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเก๋อฟงผิง เฉินเซี่ยงติดต่อหาเกอหยวนเฟยเผ่าตระหยกสื่อสารก่อนจะได้รู้ว่าเกอหยวนเฟยยังคงอยู่ในตำหนักโอสถขณะที่เกอหยูเมิ่งได้เข้าเป็นศิษย์ของหยูตันตันและเริ่มการฝึกฝนวิธีปรุงยา เท่าแก่หญิงสาวที่ตอบรับงานคุ้มกันเดินทางมาถึงแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงติดต่อหาเท่าแก่โรงเตี๊ยมวังมังกรผ่านตระหยกสื่อสาร นางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วเท่าแก่ร่างท้วมตอบกลับนายน้อยเฉินข้ารู้สึกว่านางเป็นพวกอารมณ์รุนแรง ฉะนั้นท่านอย่าได้ยั่วยุนางเชียว แล้วทำไมท่านไม่หาคนที่มีอารมณ์ดีกว่านี้มาเล่า เฉินเซี่ยงกล่าวหากนางอารมณ์ร้ายเกินไป นางจะทำงานให้ข้าได้อย่างไร นายน้อยเฉินท่านกำลังต้องการคนคุ้มกันหรือต้องการหญิงสาวเอาไว้อ้อร้อกันแน่ เท่าแก่กล่าวถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเล็กๆหากเฉินเซี่ยงต้องการสาวๆไว้อ้อร้อเท่าแก่ก็สามารถจัดหาได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องมีเงื่อนไขเกี่ยวกับหลักฐานพลังระดับสูงให้ยุ่งยาก แน่นอนว่าข้าต้องการคนคุ้มกัน แต่ข้าแค่หวังว่าจะเป็นหญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงามนิสัยอ่อนโยนและสามารถพูดเล่นกันได้ในยามว่าง เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ คนคุ้มกันไม่ใช่บ่าวส่วนตัว นายน้อยเฉินหากท่านต้องการบ่าวไว้คอยรับใช้ทำไมท่านไม่บอกกันตั้งแต่แรก ต้องบอกเลยว่าข้ามีตัวเลือกให้ท่านมากมายนัก เท่าแก่ร่างท้วมกล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ